ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Vice President of Product เภสัชกรหญิงน้ำหวานพัชรธาดาครับ
สวัสดีนะคะ ทุกๆคนค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกทีได้ไหมคะ นะเดี๋ยวถ้าเกิดใครมีคำถามเราถามตอนท้ายแล้วกันนะคะเรามาตัวที่ 2 เลยคือ Callox นะคะ เป็น Ultimate Body ตัวที่ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็นเม็ดแคปซูล เราสามารถทานควบคู่กันได้เลย มันจะมีความต่างกันอยู่ เมื่อกี้ Off X เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการลดไขมัน แล้วก็เปลี่ยนจุลินทรีย์ให้เป็นแบบจุลินทรีย์ที่เราอยากจะทานอาหารแบบที่คนผอมทาน แต่เราไม่รู้สึกว่าถูกบังคับนะคะใน Off X แต่ใน Callox เนี่ยนะคะ จะเน้นเป็นตัว Block กับ Burn นะคะ เรามาดูกันว่าอย่างเมื่อกี้ที่หนวนแจ้งเนาะคือคนเราอะทราบแล้วล่ะว่าตอนนี้ออกกำลังกายหักโหมมันไม่ได้ทำให้น้ำหนักลงนะคะ เพราะการคุมอาหารมีผล 80% นะคะ แต่เราอะห้ามตัวเรายากไงนะคะเราก็เลยจะต้องมีตัวช่วยเนาะเดี๋ยวฟังต่อ ทีนี้ มีงานวิจัยนะคะบอกว่าคนเราเนี่ย ทานอาหารน้อยลงนอกจากจะทำให้หุ่นดีขึ้นแล้วนะคะ ยังดูเด็กลงด้วย คือตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับfasting ใครรู้จัก intermittent fasting มั้งคะ รู้ไหม IF อะไรแบบเนี้ยคือการที่เราจะต้องมีชั่วโมงที่เราหยุดทานอาหารอะ มากกว่าชั่วโมงที่เราทานอาหารนะคะ แต่เราทำกันง่ายไหม มันคือต้องกินอาหารตอนเที่ยงแล้วไปหยุดตอน2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเนี่ย4 ทุ่มยังเคี้ยวอยู่เลยนะคะแล้ว5 ทุ่มต้องไปดูหนังต่อต้องกินป๊อปคอร์นด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะนั้นคือมันเป็นความอยากของเราอะทางนั้นจริงๆมันไม่ได้จำเป็นเพราะเราอิ่มไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วถูกไหมคะแต่ทำยังไงอะที่เราจะมาจัดการกับความอยากอาหารของเรานะคะ แล้วก็ การคุมเนี่ยคือมีงานวิจัยเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการคุมอาหาร ยิ่งเราทานอาหารน้อยเราจะดูเด็กนะคะเรามาดูลิง2กลุ่มนี้นะคะ เป็นลิงที่คุมอาหารกับลิงที่ไม่คุมอาหาร อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องอ้วนผอมแล้วนะคะ คือเกี่ยวกับเรื่องว่าเด็ก คือเราหน่อนเชื่อว่าคนเราอ่ะที่เราอยากหนึ่งหัวใจสำคัญที่เราอยากจะดูผอมเพราะเราก็ไม่อยากดูแก่ด้วยถูกปะเพราะเวลาเราดูผอมลงเราก็จะดูเด็กลง แล้วเราก็สุขภาพดีไปยาวๆด้วย ลิงสองกลุ่มนี้นะคะ ก็เอาทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อายุเท่ากันหมดเลย แล้วก็มาคุมอาหารเขากับไม่คุมอาหาร แล้วก็เลี้ยงเขาไปนะคะ เป็นเวลา 20 ปี ปรากฏว่าดูซ้ายมือนะคะ ลิงที่ไม่คุมอาหารนะมีความแก่กว่าขนน่ะจะมีการเปลี่ยนสีเป็นขนที่งอกกว่า แล้วก็ร่างกายก็คือจะเนี่ยไม่ต้องอธิบายเนาะก็คือแก่กว่าอีกข้างหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด นะคะ ดังนั้น การคุมอาหารสำคัญมากๆกว่าการออกกำลังกายอีกนะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้นเนาะจริงๆการออกกำลังกายคือดีมากๆแล้วแหละเพราะทำให้หัวใจเราได้ออกกำลังนะคะการที่กล้ามเนื้อหัวใจเราได้มี movement เนี่ยออกซิเจนต่างๆนะคะการไหลเวียนเลือดต่างๆดีการออกกำลังกายคือสิ่งที่ดี ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่ถ้าเราจะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก มันไม่ใช่วิธีที่ถูกน้ำมันพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ต่อต้านออกกำลังกายนะคะ ให้ดูว่ากะเพราไก่1จาน เราจะต้องวิ่ง10 กิโล ถึงจะเอากะเพราไก่ไข่ดาว1จานนั้นออกไปจากร่างกายเรา นะคะแล้วถ้าเกิดเราน้ำหนักเยอะมากๆการวิ่ง10กิโล กับกระดูกข้อเท้ากระดูกหัวเข่าเราเป็นไงคะคุ้มกันไหมคะ กับกะเพราไก่แค่จานเดียวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าการออกกำลังกายอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องการลดน้ำหนักตัวหรือลดขนาดของรูปร่างเนาะแต่เป็นการช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพดีนะคะอย่าว่าแต่กะเพราไก่อย่างเดียวเลยเนาะคืออาหารทุกอย่างอะค่ะถ้าเราจะต้องวิ่งเนี่ยเราพอดีขาพังก่อนขาหลุดนะคะคือข้อเท้าหลุดออกไปก่อนนะคะดังนั้น วันนี้เรา เขาเรียกค่ะเวลาก็ไม่มีออกกำลังกายก็ยากนะคะเรามาดูตัวช่วยเลยดีกว่าเข้าเรื่องนะคะวันนี้ตัว Callox นะคะ Block กับ Burn ของน้ำหวานอะ มามีอะไรบ้าง3เอาใหม่นะคะ5กลไกนะคะที่เขาช่วยนะคะมีบล็อก3ตัวมี burn 2ตัวนะคะบล็อกความอยากบล็อกไขมันบล็อกแป้งนะคะแล้วก็ช่วย burn ไขมันแล้วก็ เพิ่มการเผาผลาญด้วยเพราะว่า มันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถหยุดการทานได้ก็คือตัวแรกเลยเนี่ยคือ Crave Block นะคะ จะออกฤทธิ์ต่างกับ Slim Biome เมื่อกี้ที่บอกว่าอันนั้นคือเขาเปลี่ยนจุลินทรีย์ไปอยากทานผักใช่ไหมคะแต่ตัว Crave Block เนี่ยนะคะ จะ จัดการกับ ฮอร์โมนธรรมชาติของเรานะคะฮอร์โมนธรรมชาติที่เกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารของเราเนี่ยมีอยู่2ตัวนะคะ ตัวเดี๋ยวนะคะ Crave Block เนี่ยก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะประกอบไปด้วย3อย่างคือ yeast hydrolysate นะคะ mulberry extract นะคะ L-phenylalanine นะคะที่ช่วยควบคุมเรื่องความอยากอาหารประกอบกันเป็น3อย่างแล้วเขาก็เอามาทำเป็นงานวิจัยเหมือนกันนะคะ วัดปริมาณฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องความอยากอาหารนะคะมี2ฮอร์โมนคือเกรลินกับอินซูลินอินซูลินอีกแล้วนะคะเรากำลังอยู่ในเทรนด์ที่ตอนนี้คนรู้เลยว่า metabolic syndrome หรือโรคชุดต่างๆมาจากอินซูลินทั้งนั้นเลยมาจากแป้งมาจากน้ำตาลทั้งนั้นเลยนะคะทำยังไงเราถึงจะไม่อยากทานเขาได้โดยร่างกายเราไม่อยากไปเองนะคะเกรลินตัวแรกเลยนะคะเป็นฮอร์โมนหิว เอาง่ายๆจำง่ายๆเหมือนเกเรอะนะคะฉันไม่อยากเลยทำไมเกต้องมาเกเรกับฉันด้วยนะคะทำให้ฉันหิวถูกหลั่งออกมาจากเซลล์กระเพาะอาหารส่งสัญญาณไปที่สมองจะหลั่งออกมามากตอนก่อนอาหารที่เรา train เขาตลอดว่าเราจะต้องกินเวลานี้เวลานี้พอเราใกล้ๆถึงเวลาทานปุ๊บร่างกายหิวก็คือนั่นแหละเกรลินทำงานละนะคะส่งไปบอกว่าต้องทานอาหารเดี๋ยวนี้นะคะ พอเราทาน สารสกัด Crave Block เข้าไปนะคะเกรลิน เอามาวัดกันใน2กลุ่มนะคะปรากฏว่ากลุ่มที่ได้รับ Crave Block เนี่ยเกรลินเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็คือว่าความอยากอาหารเนี่ยก็คือถึงแม้จะถึงเวลาทานแล้วนะคะแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกหิวร่างกายไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปทานตอนนี้หรืออยากกินตอนนี้นะคะอีกฮอร์โมนหนึ่งก็คืออินซูลินนะคะอินซูลินก็คือเป็นฮอร์โมนที่จะถูกหลั่งออกมาเวลามีน้ำตาลแล้วก็เอาน้ำตาลเข้าไปใช้นะคะ โดยการที่ เวลาเขาเอาน้ำตาลเข้าไปใช้หมดเร็วเนี่ยอินซูลินออกฤทธิ์ได้ดีมากเนี่ยน้ำตาลก็จะตกพอน้ำตาลในเลือดตกปุ๊บ ร่างกายก็บอกตัวเองแล้วว่าต้องเติมละรู้สึกน้ำตาลตกจะต้องหาของหวานกินต้องกินลูกอมต้องกินขนมแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้อินซูลินหลั่งออกมาเยอะนะคะเพื่อหล่อเลี้ยงระดับน้ำตาลให้มันอยู่คงที่แล้วก็ไปตกในเวลาที่พอเหมาะคือในมื้อต่อไปคือเขาเรียกว่ายืดอายุยืดความอิ่มของเราอะค่ะให้เราอิ่มได้นานๆทานอาหารเท่าเดิมแต่เรารู้สึกอิ่มนานจังมื้อต่อไปก็ยังไม่ได้อยากกินแบบนี้นะคะ ทีนี้มี งานวิจัยนะคะให้ดูเลยว่าใน10 สัปดาห์นะคะที่ทาน Crave Block ไปนะคะคนไข้27 รายนะคะทั้งหมดลดน้ำหนักเฉลี่ยนะคะคนละ 2.6 กิโลกรัมโดยการทาน Crave Block โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกทรมานเลยแล้วก็ ไม่ต้องวิ่งเลยไม่ต้องไปออกกำลังกายไม่ต้องไปวิ่งให้เข่าเสียเพราะว่าคนกลุ่มนี้คือวิ่งยังไงก็ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นคุมอาหารอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้คุมง่ายด้วยในคนกลุ่มที่น้ำหนักเยอะนะคะแล้วก็มาวัดสัดส่วนนะคะก็ทำให้รูปร่างเนี่ยเพรียวลงในทุกๆสัดส่วนคือ Callox เนี่ยไม่ได้โฟกัสเฉพาะไขมัน นะคะต่างจาก OPX เมื่อกี้ Callox เนี่ยโฟกัสการหยุดการเอาอาหารเข้าปากแล้วก็เพิ่มการสลายไขมันออก2กระบวนการคือ Block กับ Burn แบบนี้นะคะทำให้เรารูปร่างลงทั้งตัวนะคะแขนก็เล็กขาก็เล็กตัวก็คือเล็กลงไปหมดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Block ไขมันนะคะเวลาอาหารก่อนอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย เมื่อกี้เราหยุดไม่อยากทานเยอะนะคะแต่ในขณะที่เราต้องไปทานอาหารจริงๆตัว Crave Block เอ้ยโทษค่ะตัว Block ไขมันที่อยู่ใน Callox เนี่ยก็คือตัว H2O Slim นะคะ H2O Slim เนี่ยเขาจะไปฟอร์มเป็นเจลนะคะดักอาหารรออยู่ในกระเพาะเรานะคะพอเราทานอาหารเข้าไปเขาก็จะไปแยกนะคะอะไรที่เป็นไขมันเขาจะไปดูดจับเอาไว้ ดูดจับได้มากถึง 80% ของปริมาณไขมันที่เราทานนะคะคือสำหรับที่เราแบบเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะคือความอยากอาหารเราก็ยังมีอยู่เราก็อยากกินพิซซ่าเราอยากกินหมูกระทะทาน Callox เข้าไปก่อนนะคะเพื่อให้เขาไปดักจับไขมันรออยู่ในกระเพาะเรานะคะแล้วขับถ่ายออกมาเป็นเจลคือมันจะไม่เป็น leak ไม่เป็นเหมือนกับน้ำมันออกมานะคะคือมันจะอยู่เป็นมวลรวมกันออกมาจะใช้ชีวิตง่ายไม่มีการเลอะเทอะอะไรแบบนั้นนะคะคือดักไขมันออกมาแล้วก็มี Block แป้งนะคะแต่ Block แป้งตัวนี้คือเป็นนวัตกรรมที่ใช้สาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ Insea2 อันนี้คือสิ่งที่เขาจำลองภาพให้เราดูว่าน้ำตาลเห็นไหมคะว่าข้างใต้เนี่ยคือน้ำตาลเม็ดเม็ดเม็ดน้ำตาลก้อนอะ สิ่งที่เราทานบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทานน้ำตาลเยอะนะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าตอนนี้น้ำตาลเป็นต้นเหตุที่ทำให้อินซูลินสูงใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดโรคชุดอะไรที่เมื่อกี้นนว่าแต่ฉันวันๆฉันไม่ได้กินน้ำตาลเลย นะคะแต่รู้ไหมว่าอาหารที่เราออกไปทานข้างนอกบ้าน นะคะเขาใส่น้ำตาลเขาใส่ตัวที่กระตุ้นน้ำตาลอะไรมาไม่รู้สารพัดเลยพวกสารเคมีผงชูรสต่างๆที่อยู่ ในอาหารนะคะข้างนอกบ้านเราเนี่ยกระตุ้นให้อินซูลิน หลั่งเยอะทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นก็คือมันเป็นรูปของน้ำตาลแฝงนะคะในภาพเนี่ยคือน้ำตาลที่เราเห็นคืออยู่ข้างบนนิดเดียว ฉันกินน้ำตาลนิดเดียวแต่ทำไมฉันไม่ผอมลง แล้วก็ไปตรวจเลือดปุ๊บก็มีภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย เพราะเราได้รับน้ำตาลแฝงที่มากมายเลยที่เรามองไม่เห็นนะคะ วันนี้เราเลยต้องมีตัวบล็อกน้ำตาลที่มีประสิทธิภาพนะคะ Insea2 เนี่ยเป็นตัวบล็อกน้ำตาลนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในตลาดเลยในวันนี้นะคะ อย่างตัว standard อะตัวมาตรฐานเนี่ยก็คือตัวถั่วขาวที่เมื่อกี้ใน OpX มีใช่ไหมคะ ถั่วขาวนี่คือเป็นตัวมาตรฐานอยู่แล้ว ได้ผลดีอยู่แล้วในอาหารเสริมส่วนใหญ่ก็ใช้กันนะคะ แต่ถั่วขาวเนี่ยถ้าเทียบกับ Insea2 นะคะ ในการบล็อก alpha amylase เนี่ยจะเห็นว่าถั่วขาวอยู่ในวงกลมสีแดง แต่ Insea2 เนี่ยอยู่แถวหน้าสุด คือมีความสามารถในการบล็อกที่สูงมากๆนะคะ alpha glucosidase ก็เหมือนกันนะคะ คือถั่วขาวบล็อกได้อยู่ปลายๆตรงนี้เลยมองไม่เห็น แต่ว่า Insea2 เนี่ยบล็อกได้สูงมากๆนะคะ แล้ว เวลาเขาบล็อกเยอะๆคำถามคือ อ้าว แล้วไหนบอกว่าถ้าเกิดเราน้ำตาลมันหายไปจากเลือดอะบล็อกไปเลย0แคลเลยอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ยิ่งทำให้แบบร่างกายเราอยากหรอ ถูกไหมคะ อย่างที่เมื่อกี้บอก หรือมันไม่ได้0แคล เพราะว่า Insea2 เนี่ยเขามีความสามารถในการบล็อกและปล่อย ไม่ใช่บล็อกเลยแบบถาวรนะคะ ตัวบล็อกน้ำตาลส่วนใหญ่เราต้องไปดูว่าเขาจับแบบไหนนะคะเขาจับกับ receptor เนี่ยน้ำตาลแบบที่เขาจับแล้วปล่อยได้ ดังนั้นน้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ได้หายออกไปจากเลือดเลย ไม่งั้นสุดท้ายเราก็จะไปอยากกินจุบกินจิบอีก เหมือนน้ำตาลตกอีกนะคะ แต่ Insea2 เนี่ยเขาจะเป็นว่า lock and release ก็คือจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยทำให้น้ำตาลที่เราทานเข้าไปตรงนั้นอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ถูกดูดซึมแล้วล่ะหายไป แต่ก็ค่อยๆที่ยังเหลืออยู่ยังค่อยๆ ถูกดูดซึมได้อยู่ ร่างกายจะไม่ขาดน้ำตาล จะค่อยๆ แล้วก็ยับยั้งความอยากอาหารด้วยนะคะ ให้ไปถึงมื้อต่อไป หรือบางทีนานกว่ามื้อต่อไปอีกเรายังไม่รู้สึกหิวหรือโหยหรือน้ำตาลตกเลย อันนี้คือความสามารถในการบล็อกที่จับและปล่อยของ Insea2 นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะทำให้ curve นะคะ curve สีส้มเนี่ยคือน้ำตาลแบบเดิมที่เวลาเราทานอาหารปั๊บเนี่ยน้ำตาลจะ peak ขึ้นไปเลยนะคะปุ๊บ อินซูลินก็ต้องถูกหลั่งออกมาเยอะมากๆ เพื่อที่จะไปลดน้ำตาลอันนั้นลงทำไปทำมาตับอ่อนพัง ถูกผลิตถูกผลิตถูกผลิตออกมาปุ๊บอินซูลินออกมาเยอะเกินสุดท้ายตับอ่อนพังผลิตได้ไม่ดี หรือว่าผลิตออกมาได้ดีก็ใช้งานไม่ได้ก็เป็นโรคเบาหวานนะคะ พอเราทาน Insea2 เข้าไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำตาลนะคะลดลงได้ถึง 48%ดังนั้นมันก็คือการลดปริมาณของอินซูลินที่หลั่งออกมาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ยเพียงทานก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ แต่จริงๆ Callox ของเราเนี่ยทานแค่ประมาณ 15 นาทีก็ได้แล้วนะคะแล้วก็มันก็จะไปยับยั้งให้น้ำตาลที่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยไม่ shoot ขึ้นไปขนาดนั้นนะคะ ป้องกันการเกิดเบาหวานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าลดอินซูลินที่หลั่งออกมา เนาะ ต่อมานะคะก็มีตัว CLA นะคะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน OpX เหมือนกันที่ช่วยลดปริมาณไขมันทั้งหมดเลยทั้งลดทั้งจำนวนเซลล์ไขมัน แล้วก็ลดทั้งขนาดของเซลล์ไขมันได้ด้วยนะคะ อันนี้แล้วก็มี Green Coffee Bean เหมือนกันนะคะ โอเค ผลลัพธ์ที่ได้จาก Callox นะคะ ก็คืออิ่มเร็วขึ้น ความอยากอาหารลดลงนะคะ ลดการกินจุบกินจิบระหว่างมื้อนะคะไม่ทำให้น้ำตาลตก แล้วก็น้ำหนักและสัดส่วนลดลงคือรูปร่างก็จะ lean นะคะจะเพรียวบางไปทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็ คืนความสมดุลให้กับระบบเผาผลาญด้วยนะคะป้องกันโรคเบาหวานนะคะ ไม่มีอาการใจสั่นหรือว่าปากคอแห้งแต่อย่างใดไม่เกิด yoyo effect นะคะเพราะไม่ได้เป็นมีสารเคมีอะไรใดๆเลยนะคะก็ Callox ทานก่อนมื้อนะคะ Off X ทานตอนเช้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทานครั้งละ 1-2 เม็ดก็ได้นะคะคือถ้าเราจะไปทานมื้อใหญ่ๆเราก็ทาน 2 เม็ด เนาะเราทานปกติเราก็ทาน 1 เม็ดอย่างเงี้ยนะคะ15 นาทีก็ได้แล้วโอเค